ไอ้คันหลังจังเลยไอ้คันหลังไอ้คันมากเลยไอ้น้ำก็อาบแล้วมันยังคันอยู่วะไอ้คันหลังไอ้คันหลังลงมาถึงตูดเลยไอ้เซ็งเว้ยคันมากเลยนี่ดีกว่า
อยู่ที่ตรงนั้นไม่ต้องปีนมาไกลๆ
เดี๋ยวกิ่งไม้หัก
ไอ้ตัวนิดเดียวเองมันไม่หักหรอกถ้าหักก็เพราะหักเพราะนายนั่นแหละนายอ้วนสองตัวนะ
ไอ้เด็กน้อยคนนี้มันแกล้งดื้อจังเลยวะต้นอื่นมีเยอะแยะไปทำไมต้องมาอยู่ใกล้ๆกันวะเนี่ยกิ่งไม้หักลงมาที่ตายหมู่เลยนะเนี่ย
ฉันว่าจะประดับงานปีใหม่สักหน่อยตอนนี้ยังไม่มีไอเดียเลยว่าจะทำแบบไหนขอเวลาคิดก่อนแป๊บหนึ่งทำยังไงดีว่าถึงจะสวย
นี่เป็นโดนัทใช่ไหมพวกโอ้โดนัทใช่ไหมอยากกินโดนัทมาเลยไม่ใช่โดนัทนี่วงอะไรวะเนี่ย
บางครั้งบางทีเราก็อยากจะอยู่มุมเงียบๆสงบๆได้ทบทวนเรื่องราวอะไรต่างๆที่ผ่านมาในชีวิตเห็นทะเลแล้วคิดถึงเธอจังเลยนกอะไรวะนั่น3ตัวขายาวจังเลยดูสวยมาก
เดินตามตูดมาเดินตามตูดมารับรองเจอปลาแน่นอนประสบการณ์เดินหาปลาเนี่ยต้องดูอย่างฉันเนี่ยการเดินนี่ต้องมีความหนักความเบานี่ดูเป็นตัวอย่างนี่ทำให้ดูเนี่ยถ้าเดินแบบนายนี่อดไม่ได้กินแน่นอนปลาเนี่ยอดแหลกตามมาแหละดูดูลูกพี่พาเดินไปการเดินต้องสะบัดข้อด้วยเข้าใจปะตัวข้างหลังนี่ไอตัวข้างหน้าเจ้าเล่ห์มากเลย เดินมาตั้งนานไม่เห็นได้สักตัวมันเป็นจริงหรือเตะตัดขาทะเลนี่
ถ้าคิดจะปีนรั้วออกนอกบ้านเนี่ยดูไอ้การปีนรั้วแบบขั้นเทพเนี่ยฉันปีนให้ดูเนี่ยรับรองออกไปเที่ยวนอกบ้านได้สบายว่าแต่โต๊ะนี่อาหารใครวะเนี่ย
หิวมากเลยเมื่อคืนไม่ได้กินอะไรเลยวันนี้ขอกินหน่อยโอ้ออกมาลาบปากเลยเราเจออาหารใครก็ไม่รู้เม็ดอะไรวะเนี่ยโอ้กินได้เอากินกินกินได้กินได้โอเครสชาติโอเคเลย
วันนี้ต้องออกไปหาอาหารให้ได้เยอะ
ๆไอ้ลองท้องแล้วไปละ
ๆแตงโมนี่ก็ไม่หวานแตงโมนี่มันเสียแล้วนี่หว่าเนี่ย วาสนาฉันจะได้กินแต่แตงโมเน่านี่แหละทุเรียนก็แพงแพงไม่มีเงินจะซื้อกินผลไม้อย่างอื่นก็ขึ้นราคาหมดหาเงินซื้อก็ไม่ได้ต้องมากินแตงโมเน่าใครวะเนี่ยมาวางไว้เนี่ยกินไปเถอะ
จะบ่นอะไรนักหนาว่าพวกฉันสองตัวยังไม่มีอะไรจะกินเลยขนาดอยู่ในบ้านผู้ดีก็ไม่ได้กินอะไรดีๆนะรู้ไหมว่าเพราะอะไรเจ้าของบ้านขี้ถี่ไง ดูสิขนาดนี้ยังนอนไม่ตื่นเลยเมื่อไหร่เจ้าของบ้านจะตื่นมาเอาอาหารให้เราวะ ฉันก็หิวแล้วเหมือนกันขี้เกียจนอนละ เจ๊เจ๊ลูกได้ละเจ๊เอาอาหารให้พวกเราหน่อยเจ๊ไม่รู้จะนอนอะไรนักหนานอนแบบเจ๊นี่เขาเรียกนอนกินบ้านกินเมืองกินทั้งอำเภอแล้วบางทีนอนแบบเนี้ยนอนเยอะเกินกลางคืนไม่หลับไม่นอนเล่นแชททั้งคืนขยับไปหน่อยสิพวกพื้นที่ก็มีเยอะแยะขยับไปทางโน้นหน่อยชวนฉันมาชมวิวแต่ไม่ให้พื้นที่ยืนนี่
พอดีว่าเมื่อคืนไปเที่ยวผับมาอารมณ์มันค้างเนี่ยยังโยกอยู่เลยเนี่ยเมื่อคืนโยกทั้งคืนเลยถึงเช้านี่ยังจะโยกอยู่เนี่ย
แจ้งเหตุด่วนสองตัวมีคนตายกำลังนอนขึ้นอืดอยู่ เฮ้ยพวกเอายังไงวะไอตัวข้างหลังมันบอกว่าเราขึ้นอืดถ้าฉันเป็นเขาฉันก็คงคิดว่าขึ้นอืดเหมือนกันนะดูตัวเราสิพวกอ้วนแล้วก็นอนขึ้นอืดจริงๆอะเหมือนอะ
นัดเพื่อนยากไว้ว่าจะบินออกไปหากินสักหน่อยแต่งตัวทาปากมารออย่างดีเดี๋ยวนี้มันยังไม่มาเลยมันอยู่ที่ไหนวะ ฉันชักจะรอไม่ไหวแล้วนะเนี่ยไม่ตรงต่อเวลาเลยหรือว่ามันจะไม่มาโกหกเราวะ
ไอ้พอละพวกฉันยอมแพ้ฉันยอมแพ้ฉันไม่เอาละไม่เอาละไปไหนก็ไปยอมแพ้เหนื่อยละเหนื่อยละเหนื่อยละไปไปไป ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พวกนายต้องลุกขึ้นนายต้องลุกขึ้นนายจะล้มไม่ได้พวกชีวิตมันต้องเดินต่อพวกลุกเดี๋ยวนี้แต่กูไม่ไหวแล้วเนี่ยเหนื่อยมากเลยเนี่ยพอละหมดแรง
เฮ้ยนี่พวกนายไม่เบื่อบ้างหรือไงกินแต่ฟางกินแต่ฟางเดิมๆทุกวันน่ะ
ฉันก็เบื่ออยู่นะพวกแต่ว่าเจ้าของมันก็ไม่ไปหาหญ้าหาอะไรอย่างอื่นให้เรากินให้เรากินแต่ฟางอย่างเดียวดูสิขนาดน้ำยังไม่เสิร์ฟเลยเจ้าของขี้ถี่
ทางโน้นมีอะไรกินไหมพวกถ้าเจอของดีๆบอกพวกเราด้วยนะ
มันไม่มีอะไรกินแต่ว่าแต่เสียงอะไรไม่ได้ตกใจหมดเลยเมื่อกี้ระแวงมากเลย สงสัยแถวนี้มีศัตรูพวกไม่ปลอดภัยเราต้องหนีไปที่อื่นแล้ว
จะกินก็กินเร็วๆนะเจ๊ลีลาอยู่นั่นแหละ ถ้ากาแฟลดหัวฉันมาเนี่ยทำยังไงวะเนี่ยเจ๊
ก็มันร้อนเด็กน้อยยังกินไม่ได้ต้องเป่าก่อน
เจ๊ลีลาเองขนาดกินกาแฟยังห่วงสวยดูสิ
เฮ้พวก ฉันว่าได้เวลาลุก เราต้องเดินทางต่อแล้ว นายจะนอนอะไรนักหนาวะเนี่ย
ฉันขอเวลาแป๊บหนึ่งนะพวกฉันหนักท้องมากเลยเมื่อกี้กินเยอะไปหน่อย
ฉันบอกแล้วอย่ากินเยอะ
ก็กะว่าจะกินเผื่อนะ
คิดได้ไง <laughs> กินเผื่อ
ของฟรีก็แบบนี้แหละไอ้คนนี้ จัดเต็มตลอดเฮ้ยพวกดูกางเกงคนสวยสิโคตรแนวเลยขาดเข่า
กางเกงวัยรุ่นพวกเขาก็ใส่กันแบบนี้
แล้วทำไมเราไม่มีใส่บ้างวะ
เราไม่ต้องใส่ก็ได้ เรามันแนวอยู่แล้ว
เอาไหนว่าแนวน้ำไม่อาบไปยังไงวะเจนี่ชอบแต่งตัวสวยแต่ตัวเองดูเราสิไม่มีอะไรใส่เลย ไอ้ตัวข้างหลังนี่จะเดินไปเดินมาทำไมวะจะกำลังดูลาดราวอยู่เนี่ยเอ้ยตรงนี้มันก็เหมาะนั่งชมวิวไอ้จะเดินผ่านไปทำไมวะฉันดูลาดราวอยู่เนี่ย อันนี้ชอบกวน
ไอ้ด็อกเตอร์ผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยมันจะทำอะไรกับเราวะพวก
ตามที่ฉันดูในหนังเขาชอบเอาหนูมาทดลองเราต้องเป็นหนูทดลองแน่นอนในชัวร์เลยแบบนั้นเราก็ตายกันพวกหาทางออกออกหนีดีกว่าอยู่นะทางออกไม่มีเลยอะ
เจ๊จะมาลอยน้ำลอยไปลอยมาใจเย็นอยู่เนี่ย มันจะมีไหมล่ะปลา มันจะได้กินไหมล่ะอาหารวันเนี้ย ไม่น่ามากับเจ๊เลย
ใจเย็นๆสิคนสวยเจ๊ก็ดูลาดราวอยู่กำลังหาวิธีฉันขอนอนพักก่อนนะเจ๊รู้สึกไม่เมื่อยยังไงไม่รู้เจ๊อยากพักก็ได้นะยืนเกาอยู่ข้างๆนี่รำคาญมากเลย
ก็เจ๊คันน่ะ
ฉันบอกแล้วให้เจ๊อาบน้ำก่อนออกมาเจ๊นี่มันสกปรกมากเลยสกปรกแต่งแต่หน้าตัวไม่อาบน้ำดูทาหน้าสิเขียวเข้มเลย